สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Simulator เช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราไม่ได้จะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะมาปลอมตัวเป็นผู้ชายอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าก็สำหรับปอเนี่ยจะมาเล่นตัวผู้ชายเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนปอจะมาให้น้องยันจังนะคะปลอมตัวเป็นผู้ชายสุดหล่อค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเคยเห็นอย่างแน่นอนนะคะนั่นคือผู้ชายที่อยู่ในชมรมห้องทดลองค่ะ และก็ให้ทุกคนนะคะสังเกตที่พรมนะคะว่านี่แหละค่ะคือหน้าตาของตัวเรานะคะ ถามว่าหล่อไหมแกหล่อนะเว้ย แล้วก็นี่คือเป็นภายในห้องของดิฉันนะจ๊ะ เป็นไงสวยไหมเอ่ย แล้วก็ตัวเราเนี่ยมีผ้าพันแผลนะคะ อยู่ที่ตรงแขนด้วยนะคะเฮ้ยเอาล่ะไปค่ะไปค่ะไปโรงเรียนกันดีกว่า มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไหนหันหน้ามาที่จ้าสุดหล่อฟรึมนี่ไงหวัดดีฮะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะคือเป็นหัวหน้าของชมรมห้องทดลองนะคะทุกคนเอาล่ะเอาล่ะก็คือบุคลิกของเขาเนี่ยก็จะเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงนะคะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดแล้วก็ โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะทุกคนแล้วก็นี่คือเป็นโทนสีของตัวเรานะคะ ก็คือจะเป็นสีออกพาสเทลพาสเทลหน่อยนะจ๊ะเอาล่ะคือปอเนี่ยมีความนะคะชอบท่าเดินของนางอยู่หน่อยๆนะคะเห็นไหมก็คือเขาเนี่ยจะจับมือนะคะของตัวเองเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ นี่นายโอเคหรือเปล่าน่ะโอเคสิครับไม่ต้องกลัวผมไปหรอกครับผมน่ะเป็นเด็กเนิร์ดน่ะเอ้ยฉันน่ะนะก็รู้มาตั้งนานแล้วแหละว่าแกเนี่ยนะเป็นเด็กเนิร์ดนะเพื่อนใช่ฮะใช่ฮะ เอาล่ะฮะทุกคนมาสำรวจ mod นี้กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะอันนี้คือเป็นห้องพยาบาลนะจ๊ะก็จะประมาณนี้เลยคือเป็นโทนสีที่ค่อนข้างสว่างตานิดนึงนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยค่ะหูยถามว่าสวยไหมทุกคนค่ะมันก็สวยอยู่นะคะใช่ไหม สวยว่ะเก๋อยู่เด้อเอาล่ะขอไปที่ห้องครัวแล้วกันนะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนฉันเนี่ยจะเห็นตัวละครลับเลยนะโอ้ใช่แล้วค่ะผู้หญิงคนนี้คือเป็นตัวละครลับที่มาใหม่นะคะว้าว สาวน้อยมีแฟนหรือยังคะเนี่ยไม่มีค่ะฉันกำลังโสดเลยนะคะจริงเหรอแล้วเธอน่ะชอบผู้ชาย nerd nerd ไหม ฉันไม่ค่อยชอบผู้ชาย nerd nerd เท่าไหร่นะคะฉันน่ะชอบผู้ชายที่ดูน่ากลัวแล้วก็ดูแมนแมนนะคะโอ้ยอ๋อเหรองั้นก็ไม่เป็นไรน่ะเฮ้ยแต่ว่าสวยนะพอชอบนะถือว่าเป๊ะเลยนะคะเนี่ยจริงๆ โอ้ ก็คือห้องครัวเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยอะสีอย่างสวยสวยจริงอะไรจริงนะจ๊ะเนี่ย ไหนดูซิมีอะไรอีกบ้างนะคะเราจะไปเดินสำรวจให้ทั่วเลยแล้วกันเนาะแล้วก็มาที่ห้องนี้กันนะจ๊ะเอ้ยว่าแต่ทำไมรูปภาพเนี่ยถึงได้กลับหัวกลับหางขนาดนี้ล่ะคะทุกคน โอ้ยโอ้ยมันกลับหัวนั่นเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะคือปอจะบอกว่านะคะสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะคือเราเนี่ยต้องมาเท้าเนื้อเรื่องก่อนนะคะคือเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉันเจออีกคนนึงค่ะซึ่งเราเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเหมือนกันนะคะเฮ้ยเธอเป็นใครกันน่ะโคตรสวยเลยสวยจริงอะไรจริงว้าวสวยมากหน้าตาคือแบบอย่างสวยอะอย่างกระดาราเลยนะคะโห หน้าโคตรแบบโคตรเรียวแล้วก็แบบว่าทรงผมโคตรเท่เลยอะสวัสดีสาวน้อยนี่เธอเป็นใครหรอ อ๋อ ฉันเป็นนักเรียนที่มาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่ สวัสดี อุ้ยโคตรน่ารักเลยอะโคตรอึมอะนะคะ แปลว่ายังมีอีกหลายๆคนเลยนะคะที่ว่าเราเนี่ยไม่เคยเห็นนะคะเนี่ยสงสัยต้องไปออกตามหาแล้วล่ะค่ะใช่ไหมใช่ไหมมาปอขอพูดถึงเนื้อเรื่องของผู้ชายคนนี้ต่อแล้วกันนะคะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นเด็กเนิร์ดนะคะก็คือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างตั้งใจเรียนใช่ไหมคะก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ค่อยปลดปล่อยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะปอจะพารุ่นพี่นะคะมาปลดปล่อยค่ะ ใช่แล้วเราจะพารุ่นพี่นะคะมาปลดปล่อยกันนะครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจไปล่ะทุกคนเพราะว่าการปลดปล่อยในครั้งนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างโหดเหี้ยมนิดนึงนะครับนี่ไง นี่คือเป็นห้องทำงานของฉันน่ะดูสินี่คือหุ่นยนต์ที่ฉันเนี่ยทำการทดลองเนี่ยมาหลายต่อหลายปีแล้วเนี่ยแต่ว่านางเนี่ยก็ยังไม่ยอมสำเร็จสักทีนะคะเพราะว่าเราเนี่ยพยายามทำให้นางเนี่ยมีชีวิตขึ้นมานะคะแต่ว่าก็ยังคงต้องทำการทดลองต่อไปน่ะดูสิดูสิโถทั้งโอ้ และนี่คือเป็นโต๊ะทำงานของตัวเรานะคะแบบว่าเท่ไปไหนก่อนคะเนี่ยดูสิเท่ไหมเท่มากค่ะโคตรปลื้มเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวปอนะคะเอาล่ะเดี๋ยวปอจะขึ้นไปที่ชั้น3แล้วกันนะจ๊ะเอ้ยสวัสดีเดี๋ยววันนี้นะฉันเนี่ยขอฝากดูแลน้องๆด้วยล่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันจะลากิจนะฉันจะไปทำภารกิจที่ค่อนข้างใหญ่หลวงนะเพื่อน <laughs> ในที่สุดนะฉันก็ได้มาปลดปล่อยสักทีหนึ่งนะ <laughs> หลังจากที่ฉันเนี่ยอยู่แต่ในห้องแลบมานานๆเนาะวิไหนดูซิโอ้โห ไม่เห็นจะมีอะไรให้เราเล่นเลยนะคะเฮ้ยปอขอขึ้นมาสำรวจที่ชั้นด่านฟ้าหน่อยแล้วกันนะครับนี่ค่ะนี่เลยค่ะอันนี้คือเป็นชั้นด่านฟ้านะคะก็จะเฮ้ย what เฮ้ย Oh my god Oh my fucking god Oh my god Oh my god เดี๋ยวนะ นี่ พวกเธอคือใครกันเนี่ยทุกคนเห็นคนที่อยู่ขวามือไหมคะผู้หญิงคนนี้คือยันจังค่ะแล้วก็คนกลางเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้นะคะดูสิ ว้าวผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบหน้าตาโคตรน่ารักเลยค่ะแล้วก็สีผมเนี่ยโคตรสวยเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยแล้วเธอล่ะคือใครกันโอ้โห เหมือนโอซนะเลยนะคะแต่ว่าเหมือนโอซนะเลยนะคะแต่ว่าไม่ใช่ค่ะนางคือผู้หญิงที่มีผมสีทองเนี่ยเหมือนกับโอซนะมากๆเลยนะคะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยคือแบบดูแบ๊วกว่านะจ๊ะเฮ้ยแล้วนายเฮ้ยแล้วเธอล่ะคือใครกัน จะว่าไปแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะคือบ่งบอกเลยว่านางเนี่ยชอบสายพังแน่นอนนะคะเพราะว่านางเนี่ยทาปากสีดำเลยนะคะทุกคนโอ้ย my god อย่าบอกนะว่าพวกเธอเนี่ยคือแก๊งที่มาใหม่น่ะว้าวนี่มันคือแก๊งนางฟ้านี่นาทุกคนเอาล่ะเอาล่ะอย่างน้อยเนี่ยสำหรับมอดนี้นะคะก็ยังพอมีอะไรให้เรานะคะได้ตื่นตาตื่นใจอยู่เหมือนกันนะคะไหนดูซิว่าพวกเธอเนี่ยสามารถทำ quest ได้หรือเปล่าอุ้ยคิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะคะทุกคนเฮ้ยทำได้ว่ะว้าว เฮ้ย ทำ quest ได้ด้วยอะแปลว่าเราเนี่ยก็คือสามารถนะคะกำจัดพวกนางได้นี่นา มานี่สิมานี่สิเธอสะดวกตามผมมาไหมครับเฮ้ยสะดวกว่ะเฮ้ยสุดยอดโคตรเจ๋งเลยเอาล่ะเอาล่ะแต่คือปอเนี่ยจะไม่ใช้ มีดฆ่าเขานะคะปอจะใช้ประแจฆ่าเขาค่ะเพราะว่าประแจเนี่ยจะไม่ทิ้งรอยเลือดใดๆเลยนะคะทุกคนมาเน่มาเน่ ห้องประแจอยู่ห้องนี้ตามมาตามมาตามผมมาเลยนะคะสุดสวย ได้เวลากำจัดสุดสวยแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ต้องตามผมมาก่อนนะครับมานี่มานี่เร็วเข้ามาเข้ามาสวยงาม ปึ๊บทำการปิดประตูเลยนะคะฮึบ เรียบร้อยอ้าวทุกคนเราคาดการผิดว่ะชิบหายแล้ว ก็คือมันมีรอยเลือดด้วยค่ะทำไงดี ไม่แบบนี้เนี่ยเราไม่น่ารอดนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะปอขอเอา ประแจนะคะมาซ่อนก่อนแล้วกันนะโอ้ยให้ตายเถอะทุกคน คือฉันทำพลาดไปเหรอเนี่ยงั้นไม่เป็นไร เราต้องรีบมาอาบน้ำนะคะทุกคนคือไม่รู้ว่าพอเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยก็คือน่าจะบั๊กเลยแหละทุกคน <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะค่ะตอนนี้คือเสื้อผ้าบั๊กไปแล้วนะคะเห็นไหมดูสิโอ้ยแล้วทำไงอ่ะมันบั๊กอย่างงี้ทำไงอ่ะฟึ่ม ชุดนี้ไม่น่าบั๊กนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะรุ่นพี่ก็คือรุ่นพี่มีนมแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยทำไงดี เสื้อผ้าบั๊กอ่ะโอ้ยแปลว่า mod นี้นะคะทุกคนคือถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อไหร่นะคะก็คือบั๊กเลยค่ะ <laughs> คือเอาง่ายๆเลยค่ะเสื้อผ้าเนี่ยมันจะซ้อนกันเลยนะคะชึมทิ้งไปเลยค่ะและเราก็จะกลับไปที่ชั้น2ค่ะเพื่อไปเอาหนังสือเหมือนเดิมนะคะแค่ศพเดียวเนี่ยมันไม่พอหรอกนะเข้าใจไหมฮึ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่เลยนี่เลยสวัสดีสุดสวยได้ข่าวว่าแกเนี่ยนะไม่ชอบเด็กเนอร์ใช่ไหมวิ โอ้โหคือแบบคือหล่อนต้องการเสื้อในเหรออุ้ยไม่เอาอ่ะเป็น quest ที่แบบว่าขี้เกียจทำอ่ะเอ๊ะหรือว่าจะทำดีทำก็ได้วะแม่งเดี๋ยวฉันจะมาเก็บเสื้อในนะคะไปให้นางค่ะเพราะว่านางเนี่ยทำเสื้อในหล่นหายนะคะทุกคน อะไรกันนี่ ไปค่ะสำหรับ quest เสื้อในนะคะก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะใครที่ไม่รู้ก็ต้องรู้แล้วล่ะค่ะนี่เห็นไหมทุกคนเราเจอเสื้อในแล้วโอเคฟึ่มแล้วก็เอาไปให้นางนะคะมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วนะเอ้าเดี๋ยวนะนางอยู่ตรงไหนวะทุกคนลืมแล้วอะ เดี๋ยวนะนางน่าจะอยู่ที่ชั้นแรกนะคะทุกคนไปค่ะหูยบอกเลยว่ากว่าปอจะหานางเจอเนี่ยคือแบบ หาตัวยากจริงๆนะเนี่ยสวัสดีเพื่อนโอเคค่ะทุกคนนางตามปอมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบมีคนเจอศพเพิ่มค่ะเฮ้ย เอ้าไม่เห็นนางจะมาเลยอะเดี๋ยวเอ้า โอ้โห คือแบบทุกคนคือแบบเสียแผนหมดเลยอะคือนางเนี่ยกำลังหวาดกลัวนะคะที่มีศพเนี่ยนอนตายตรงนี้นะคะทุกคน เอ้ยให้ตายเถอะอดฆ่าผู้หญิงคนนี้เลยอะปะโถเอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเราเนี่ยได้มา ฆ่าไปหนึ่งศพนะคะทุกคนฮะอันนี้คือเป็นท่าขำเหรอ ก็คือท่าขำเนี่ยเป็นเสียงของยันจังนะคะแต่ว่าหน้าตาเนี่ยคือเป็นผู้ชายนะคะทุกคนค่ะก็เอาละค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบมอดนี้กันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดทำคลายให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน